สวัสดีครับ วันนี้ผมฮอนจากร้านสาธิตวิทยุนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าตัวนี้เลยนะครับ หูฟัง Audio Technica รุ่น ATH M ห้าสิบ X นะครับ ถือเป็นหูฟังที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ในการทำดนตรี หรืออัดเสียง ในสตูดิโอระดับเริ่มต้นจนถึงระดับกลางไปจนถึงการใช้งานฟังเพลงทั่วไป งานประกอบของหูฟังที่แน่นหนาและทนทาน บ่งบอกถึงความเอาใจใส่ถึงผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญคือหูฟัง M ห้าสิบ X รุ่นนี้สามารถถ่ายทอดเสียงที่มีความรายละเอียดของชิ้นดนตรีได้อย่างครบถ้วน ใกล้เคียงกับเสียงที่อัดมาจากต้นฉบับเป็นอย่างมาก ถึงขนาดเอ้ย ได้เต็มปากว่าหากท่านเป็นคนที่ต้องการรายละเอียดจากการฟังหูฟัง Audio Technica รุ่น M ห้าสิบ X เลยครับ ลูกค้าท่านใด สนใจสินค้าหูฟัง Audio Technica วันนี้ทางร้านสาธิตได้จัดโปรโมชั่นพิเศษ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาชมได้ที่ร้านสาธิต หรือจะดูคลิปย้อนหลังของพวกเราได้ที่SATHIT SURAT Channel ด้วยนะครับ วันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ